จัดมาอีกหนึ่งกระป๋องครับสเปรย์ล้างห้องเครื่องยนต์ของ Getsun ใช้ดีแล้วก็ต้องบอกต่อนะครับ เหมาะมากครับสำหรับคนที่ล้างรถยนต์ด้วยตนเองนะครับแล้วก็ในห้องเครื่องไม่อยากจะใช้น้ำฉีดล้างเพราะกลัวเป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์สเปรย์ล้างห้องเครื่องยนต์ของ Getsun นี้นะครับก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับที่ดีมากๆเลยทีเดียว คิดว่าหลายๆคนนะครับนานๆทีคงจะเปิดเช็คดูห้องเครื่องยนต์ครั้งหนึ่งก็อาจจะพบว่าในห้องเครื่องยนต์เรานั้นมีแต่สิ่งสกปรกพวกคราบฝุ่นคราบน้ำมันอะไรเต็มไปหมดเลยสเปรย์ตัวนี้ก็ถือเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งทำให้ห้องเครื่องยนต์นั้นสะอาดเอี่ยม การใช้งานมันก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่เขย่ากระป๋องแล้วก็ทำการฉีดพ่นบริเวณที่เราต้องการฉีดได้ทุกที่ครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติกสายไฟโครงรถเหล็กอลูมิเนียม ฉีดได้ทั้งคราบฝุ่นคราบน้ำมันคราบจระบีที่ติดตามจุดต่างๆจากนั้นเราก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกทีนึงครับสเปรย์ตัวนี้นอกจากจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดเครื่องยนต์ก็จะมีสารเคลือบในตัวแล้วก็ป้องกันพวกสัตว์แมลงหนูมาฉี่ในห้องเครื่องด้วยครับ แถมยังไม่เป็นอันตรายต่อพวกสายไฟในห้องเครื่องยนต์ด้วยนะครับ หลังจากใช้แล้วห้องเครื่องของเราก็จะดูแลดูสะอาดเอี่ยมเหมือนใหม่เหมือนเพิ่งออกมาจากคาแคร์เลยครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อที่ตะกร้าหรือว่าลิงก์ในคอมเมนต์ได้นะครับ